อ่าโอเค เดี๋ยว สิบ ข้อนี้นะครับ พี่ไปจะเอามาให้ทุกคนดูเกี่ยวกับ คำถามนะครับที่เป็นข้อสอบ Social Study นะครับ ถามว่า เดี๋ยวมันจะมีคำที่เป็น trick นะต้านะ อย่างเช่น พี่ไปเจอข้อแรกอ่ะ จริงๆ พี่ไปมองขาดแล้วว่ามัน มันไม่จำเป็นต้องอ่านตรงนี้เท่าไหร่ แต่ต้องดูนิดนึงนึกออกไหมลูก คือไอ้ฝั่งไอ้ฝั่งที่เป็น text อะเวลาข้อสอบเช็ค bias เช็ค fact เช็ค opinion อะเราก็ลองดูของเราว่าอันไหนที่มัน อันไหนที่มันแบบดูหลุดหลุดโปรแกรมออกไป คืออาจจะมีการเปลี่ยนคำที่ไม่ตรงใน text ก็มีนะครับ อย่างคำถามนะ Which statement from Thomas Dewey's speech reveal a bias about the Roosevelt administration นะครับ สิ่งที่พี่เตือนอยู่ตลอดอาต้า เวลาพี่ไปให้ research อย่างที่ผ่านมา พี่ไปเคยให้ research president แล้ว พี่ไปก็จะบอกถึงสิ่งที่เขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาทำนะครับให้กับอเมริกา อย่างข้อสอบข้อนี้นะครับ ถ้าเราย้อนกลับมาอ่านตรงนี้เด็กๆ มันจะพูดถึงแฟรงคินดีรูสเวล ใช่ไหมครับ แล้วก็ จ๋า เห็นจอไหม ของตัวเองมีนะ ทุกคนของตัวเองมีนะ ตอนนี้พูดถึง บทความที่เป็น speech ของโทมัส อี ดิวีจัสตินได้ไปปะ
ได้แล้วครับ
เลิศนะครับ ซึ่งอันเนี้ย พี่ไปมองว่า เรามีความรู้เรื่องของการอยู่ใน อ่าอะไรอะ becomes เขาเรียกว่าอะไรอะ becomes the president year ก็คือปีที่เป็นประธานาธิบดีเนี่ยเยอะ ซึ่งอันเนี้ยหลายคนเจอข้อสอบที่พี่ไป test ไปแล้วว่ามันมีที่ออกมาหลายอันอยู่นะครับ ข้อนี้ถาม bias ค่ะน้องปั้น ซึ่ง bias มันคืออคติและเชิงลบ นะครับ but ข้อ A บอกว่า but the war is being fought on the home front as well as abroad ข้อ B บอกว่า but now it has grown old in office นะคะ it has become a child and quarrelsome ถ้าพี่ไปให้เลือกแค่ A กับ B เมื่อกี้ที่ Extra ทำส่งพี่ไปตอบอะไรมา Extra ไม่ได้เลือกสอง choice นี้ใช่ไหมลูก
อะไรนะครับ
เมื่อกี้ you you เลือกอันไหน
ผมเลือก choice B ครับ
อ่ะ มีคนอื่นเห็นต่างกว่านี้อีกไหม มีไหมคะ ลดบรรยากาศที่เห็นในนี้คือน่ากลัวมากโอ้ยเหนื่อยมากเลยแม่เอ้ย แล้วเลือกถามมาสักทีนะคะ พี่ไปเมื่อไหร่จะลง YouTube มันไม่มีเวลาลูก ฮัลโหล เนี่ย เดี๋ยวลงเลยค่ะ เดี๋ยวไม่มีการตัดต่อเลยค่ะ เดี๋ยวลงเลยสดๆค่ะ ก็คุณแม่คนเมื่อกี้แหละมาฉีดยาพี่ไป ก็ต้องขอบพระคุณคุณแม่นะครับ เพราะเขาฉีดยาถูกเข็มนะครับ ก็เลยเอออัดเลยเชิดๆนะครับ ข้อนี้ extra ถูกต้องครับ ไอรินจดไปเลยลูก เพราะคำว่า quarrelsome quarrelsome หาความหมายมาเลย เร็ว จะได้จำได้ปัน quarrelsome แปลว่าอะไร เด็กๆดูไปด้วยเลยนะ เดี๋ยวพี่จะพยายามลงเลยวันนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด กันยา ปี หกเจ็ด นะครับ พี่พยายามลงไปเลย แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แอปแอปนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวตะโกนเยอะแล้วคนตกใจนะครับ แต่ว่าจริงๆมีไมค์แต่ไม่ติดละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องมาคอมเมนต์อีก เสียงไม่ค่อยชัดนะคะ เอาเถอะลูก มันไม่ค่อยพร้อมช่วงนี้เพราะงานมันเยอะ แล้วก็ต้องทำหลายอย่างนะครับ อ่ะ เจอความหมายไหมคะไอริน เจอไหมลูก be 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 become tired and quarrelsome หมายถึงอะไร คือรัฐบาลเนี้ยอยู่มาจนเกิดอะไรขึ้นลูก เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน้าถัดไปอะต้า มันจะเกี่ยวข้องกันหมดเลย และกราฟที่พี่ไปจะเฉลยเนี่ย มันก็จะให้ต้าเห็นว่ามันมีการโชว์เทรนด์นะครับ นะ เจอไหมฮะ ไอรินเจอไหมลูก
ไม่ถูกกันทะเลาะกัน
เออ เห็นไหมความหมายมันดีไหมล่ะ ไม่ดีนะคะ ความหมายมันไม่ถูกนะ เป็นการ judge เขา เพราะฉะนั้นมันคือ bias ของข้อนี้ค่ะ ฟันธงลูก ข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปยังคงใช้ text ของโทมัส ดิวีอยู่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ที่ become the Republic of nominee for president that year. He ran unsuccessfully against Franklin D. Roosevelt, who was elected a fourth term. จำได้ไหมปรินเตอร์ พี่ไปเคยให้research ประธานาธิบดีคนที่อยู่ในเทอมนานๆเลยคือใคร เอฟ ดี อาร์ Franklin D. Roosevelt ใช่ครับ ซึ่งในข้อสอบอันนี้ที่เด็กๆจะไปเจอในห้องสอบ เขาจะให้กราฟเราเหมือนเลขเลยพี่ แต่เขาจะให้เราวิเคราะห์ลูกพี่อันว่าอันไหนที่ตรงกับ President effective กับ term in office ข้อนี้พี่กลัวมากเลยเว้ย เดี๋ยวมันจะเหลือสองข้อที่พวกเราสับสน แต่พี่อยากใช้ตรรกะในการบอกเราเลยว่าอะไรควรจะเป็นกราฟแกน x แกน y กราฟอันไหนที่จะ represent ความเป็นความอยู่นานอยู่นะอยู่นานอยู่เนิ่นมากเลยของยายแฟรงคิน ดี รูสเวล บุ๊กข้อนี้บุ๊กก็เจอใช่ไหมที่บุ๊กเล่าให้พี่ฟัง
อ๋อใช่ใช่
เนี่ยทุกคน บุ๊กเขาสอบแล้วไง พี่อะพี่อะเอาจากที่พี่สอบ เอาจากเพื่อนสอบ แล้วพี่ก็ต้องประมวล เพราะข้อสอบ Social Study มันยาก ถ้าเธอไม่ได้เห็นข้อสอบก่อนแบบที่พี่เอามาให้เนี่ย ผ่านยากนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นพอเหลือเหลือ choice แบบนี้อะค่ะน้องปัน เราจะวิเคราะห์ยังไงกันดี อะไรทำให้เกิดอะไรต้า ไม่แน่ใจเมื่อกี้ต้าตอบพี่ไปมาแล้วมะ ข้อนี้มีคนตอบพี่ไปมาแล้วนี่ ปันใช่ไหม ยังไม่ได้ตอบ มีคนกดส่งมาเตอร์ใช่ไหม เตอร์กาอะไรมาลอง
กาสี่
เตอร์กาซี ระยะเวลาของเตอร์นะ ของเตอร์มันจะเป็นระยะเวลา เดี๋ยวนะ ของเตอร์มันจะกลายเป็น president เยอะ timing ต่ำสิ ใช่ปะใช่ปะ ถูกไหมเพียงอัน มันต้องอยู่นานแล้ว president ต่ำปะ president effectiveness ต่ำปะ บุกกาอะไรไปตอนสอบ B หรือ C ต้องเป็น B ไหมอะ ใช่ป่ะ term in office เยอะ effectiveness ต่ำ ต้าเข้าใจไหมลูก มันต้องเป็นแบบนี้ในความเป็นจริงอะมันต้องเอาความรู้ทางสถิติ ความรู้ทาง mathematics ไปใช้ โอเคไหม ซับซ้อนมากเลยเนาะ มันเหนื่อยอะค่ะทุกคน มันหมดแรง แล้วคือ ก็ต้องลง ลงจริง เดี๋ยวจะลงเลย เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลงเลยวันนี้ประมาณห้าคลิป คิดถึงนักนะครับ เดี๋ยวจะลง YouTube ห้าคลิป แล้วก็พี่ไปอะเห็นข้อความที่ทุกคนส่งมานะเว้ย ที่แบบพี่ขาหนูไม่ได้พี่หนูไม่รอดนู่นนี่นั่นก็ขอบพระคุณค่ะ บางทีพี่ไปเป็นคนถนัดกด love ใจพี่ตอบกลับว่าไงล่ะ พอพี่ตอบกลับว่าเลิศ มันก็จะมีคนที่แบบไม่ได้เป็นลูกศิษย์พี่ไปอาต้าถามอีกเลิศอะไรเหรอคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นคำติดปากค่ะทุกคนนะคะ ต่อไปข้อนี้ครับ อ่ะ ทุกคนคะ ข้อนี้พี่ไปจะพูดกับทุกคนตรงๆปะ ถ้าเจอข้อแบบนี้พี่จะเก็บไว้ทำท้ายๆ เพราะอะไรรู้ไหมลูก เพราะว่ามันอาจจะมีความสับสนนะพี่เนาะ พอเขาถามว่ามันมี X มันมีมันมี excerpt from nineteen eighty-seven ที่ Supreme Court ที่ข้อนี้ออกข้อสอบ พูดเลยข้อนี้เจอแน่ Thurgood Marshall ตอนปีพันแปดร้อยปีพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด กับด้านล่างเนี่ยมันจะเป็น speech ของโรนัลด์เรแกน ข้อสอบถามว่า what basic assumption behind the Marshall remark not behind Reagan remark แปลไทยเป็นไทย แปลอังกฤษเป็นไทย แปลอังกฤษเป็นไทยก่อนว่า อันไหนที่ใครครับต้าเรแกนไม่พูดถูกไหมต้า not behind Reagan remark อ่ะ เด็กๆว่าข้อไหนถูกหรอกพี่ไปมีคำตอบในใจละเพราะพี่ไปทำเฉลยไว้แล้ว พี่ไปให้เหลือแค่ A กับ C cat ครับลูก พี่ไปให้เหลือแค่ framework of ยู เอส framework of ยู เอส Constitution have received more credit than they deserve for the governmental protection American enjoy กับ framework of ยู เอส Constitution have been credit which create a document that protect with free people around the world ดูก็รู้ลูก อเมริกันไม่ได้ต้องการแค่ความ enjoy ลูก แต่น้องไอรินจำได้ไหมที่พี่ไปชอบเปิด ให้ดูว่ามันจะมีคำพูดที่คนอเมริกาเขาอยากเรียกร้อง We the power include the world of the flame of the flamers the world number of free persons เพราะฉะนั้นข้อสอบที่คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ A ครับ ฟันธงอ๋อ อันนี้ข้อเดียวกัน แล้วก็ พี่ไปขอข้ามอันนี้ไปก่อนนะ พี่ไปขอข้อนี้ได้ไหม มาจาก President Thomas Jefferson Annual Message to Congress หนึ่งแปดศูนย์หก ต้า ซึ่งพี่ไปเคยพูดกับทุกคนแล้วว่า โทมัส เจฟเฟอร์สันเป็นหนึ่งใน President ที่ข้อสอบ Social Study ออกเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นเด็กๆควรจะรู้ โอเคปะอ่ะลองดูได้ปะ clean clean นะทุกคน คลิปนี้พี่ไปเอาสดๆ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆให้ดูนะครับ ก็มีวันนี้บรรยากาศก็ feel good นะครับ เอ็กซ์ตร้าเดี๋ยวสองโมงค่อยไปนะลูก เลิศ เอ็กซ์ตร้าแม็กเป็นดาวมากๆเลยเนาะ โอ้โห ยอมใจเลยอ่ะ คือมหาลัยจะจับนางแต่งเป็นนู่นเป็นนี่ตลอดเลยเนาะ คนมันป๊อปไงทุกคน พี่ไปตอนตอนสมัยพี่ไปเข้าไปอักษรปีหนึ่งอะเข้าไปที่อักษรจุฬาใหม่ๆอะพี่ไปแบบ feel แม็กคุงอะตาอ่ะพูดจริงๆ feel แม็กคุงเลยค่ะเพราะผู้ชายมันน้อยด้วยลูกอะไรเขาก็จะเอาเอาเราไปทำอะไรเขาจะเอาเราไปทำเราเป็นแบบ เข้าใจใช่ไหมเป็น rare นะฮะ อ่ะข้อนี้พี่ไปเชื่อว่าทุกคนที่ฟังพี่ไปมาตลอดจะตอบได้ ปันปันคิดว่าข้อไหนถูก
ไม่มั่นใจสองข้อค่ะ
ข้อไหนกับข้อไหนลูกไม่ว่ากัน
บี กับ ดี ค่ะ
B กับอะไรนะ
บี กับ ดี
B กับ D dog ไอรินว่าไงลูก จัสตินว่าไงลูก
ตอนนี้ก็มี Google เหมือนกัน
อ่าเยี่ยม
ก็ก็มี
เยี่ยมค่ะ ทุกคนมีสิทธิ์ลังเล ต้าตอบพี่ไปมายังข้อนี้
ตอบ
ข้อไหนเอ่ย เลิศ ทุกคนฟันธงไปเลยนะครับ แล้วทุกคนดูดิในข้อความแม่งไม่มีคำว่าซื้อลุยเซียนาสักนิดนึงเลยอะ ไม่มีเลยอะต้า จะบอกว่าข้อนี้พี่ไปเจอเองตอนปีปียี่สิบสองอะปีสองพันยี่สิบสองอะ วันที่ไปไปไปสอบกับไอ้ที่ชิดลมกับกับไอ้ น้องน้องน้องดิวอะ พี่ไปตกใจมากข้อนี้และใช้เวลาอยู่นาน เพราะว่าอย่างที่พี่บอกกับทุกคนว่าข้อสอบมันไม่ใช่ความจำ สิ่งที่มันปรากฏให้เราบนเนี้ย เราต้องเจอหนึ่งคำแล้วรู้มั่นใจนะปันนะว่าเราจะเลือก choice ถูก เพราะถามว่า choice D dog ที่ปันลังเลมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ลังเลลูก serving as ยู เอส อ่า Secretary อ่า Secretary of State มันก็มีโอกาสนะปันเนาะเพราะเราไม่รู้ว่า อ่าหนึ่งใน President เอ่อ Thomas Jefferson นะเขาก็มีทุกอันในนี้ Writing ก็ใช่นะ จริงไม่จริง จริงจำได้ไหมในหนังสือก็มีการ writing Declaration of Independence นางก็อยู่ในทีมนี้พี่ เพราะฉะนั้นมันใช่เว้ย โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ขออนุญาตเฉลยอ่า Purchasing of Louisiana Territory นะครับ พี่ไปเห็นที่ชัดเจนเลยคือจริงๆ บรรทัดที่สองนะน้องปันกับบรรทัดที่สามมาลูกเป็นตัวบอกเลย ที่มันบอกว่า uh, interesting communication across our continent learn the character of the country of its commerce and inhabitants and each justice to stay Massey Lewis the Clarks and have brave companions have its often deserved well of their country ตรงเนี้ยพี่ไปรู้เลยว่า อ๋อ มันต้องการจะพูดถึงความสำคัญของลุยเซียนา ซึ่งถ้าทุกคนจำได้ พี่ไปเคยสอนไปอีกข้อหนึ่ง เอ็กต้าพอจำได้ไหมลูกที่บอกเหตุผลที่ว่าอยากจะได้ลุยเซียนาเข้ามาเป็นดินแดนหนึ่งในของ ยู เอส เพราะอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมี ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อถัดไปหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูอ่ะ อันนี้ขอข้ามก่อนนะ อันนี้ ยังยังแบบหายหายไปพักหนึ่ง อ่าพี่อยากรู้เรื่องการสรุปเทคหน่อยได้ไหมครับ อันนี้มาจาก Interview Conduct หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซี เอส Bradley a White Southerner อยากทราบครับทุกคนว่าอะไรเป็น View Express ที่อยู่ใน excerpt นี้ ข้อนี้จะยากหน่อยนะ แต่กีตาร์ตอบอะไรมาลูก ลองลองวัดความสามารถดู
ไม่รู้อ่ะผมตอบข้อ B เหมือนเดิม
Reconstruction policy led to unnecessary hardship in former Confederate state ยูรู้ได้ไงอ่ะ
อ่ะไม่อันนี้ผมเดาครับ
มันต้องรู้น่ะ
ไม่ ไม่เพราะว่าผมผมตัดผมตัด C กับ D อยู่แล้วเพราะมันเป็นไปไม่ได้มันก็เลยเหลือแค่ A กับ B
อือหือ
ผมก็เดาสองข้อนี้
อือหือ โอเค และด้านบนพอจับใจความได้ไหมว่าพูดในช่วง period ไหน
ไม่ถึงปีแล้ว
ครับผม
หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ
มันบอกมาเนอะแต่จริงๆ เราอยู่ห้องสอบเราไป search ไม่ได้หรอก After Civil War ครับเด็กๆ พี่ไปขออนุญาตทบทวน war ทั้งหมดก่อนลูก ไป uh, Declaration War ประกาศอิสรภาพ ไป Civil War สงครามกลางเมือง เรื่องเกี่ยวกับ slavery ใช่ไหม ต่อไป สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ต่อไป Great Depression มาคั่น สงครามโลกครั้งที่สอง และสุดท้าย สงครามเย็นหรือ Cold War โอเคแมเตอร์ที่พี่ไปไล่ให้เห็นชัดเจน เพราะฉะนั้นหลัง Civil War เนี่ย มันน่าจะต้องตอบเกี่ยวกับเรื่องของการ Reconstruction และถ้าปันจำได้ มันจะมีเรื่อง South กับ North หนูจำได้ไหมลูกที่พี่ชอบบอก พี่เล่าให้ฟังว่ามันจะมีเรื่องของ immigration เรื่องของการอพยพนะครับ ทบทวนนะปรินเตอร์ปรินเตอร์ว่าคนที่เป็นทาสหรือคนดำแอฟริกันอเมริกันเนี่ย อยากจะ immigrate เข้าไป South หรือไป North เอาความคิดเราผิดถูกไหมว่ากันลูก
อืมผมจำไม่ได้อะ
แล้วคุณไหม
คุณ
อ่ะ ต้าบอกปรินเตอร์หน่อย
ครับ
เราจะ immigrate ไป South หรือไป North
ไปอ๋อไอที่ไอเอ่อน่าจะไป North เพราะ North มันมีเศรษฐกิจดีกว่าแต่จำไม่ได้นะ
อ่า จำได้ใช่ไหม
อันไหนเยอะกว่า
ใช่ you จำได้ไหมเตอร์ที่พี่ไปให้ชาร์ตมาแล้วให้
น่า
you เลือกอะแล้วมันบอกว่าด้าน agriculture อะมันคือใต้ไอรินจำได้ไหมแล้วด้าน industry มันคือด้านบน เพราะฉะนั้น you จะเห็นแล้วว่านอกจากเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆที่ปรับอะด้านบนอะแม่งยังมีเศรษฐกิจ มี job opportunity มีงานมีนู่นมีนี่รออยู่เยอะแยะ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นให้ตอบเจ้าดาบหรือน้องปั้น ให้ตอบเป็น North แล้วพี่เพิ่งพูดไปเมื่อวันพุธ แต่ไม่รู้ทุกคนจำได้หรือเปล่า พี่บอกว่า unskilled worker ที่ข้อสอบถามล่าสุด แกล้งเราอะแล้วมีทั้งสองข้อนี้อยู่ในชุดนั้นด้วย โอเคปะ unskilled worker ต้องตอบในทางตรงข้ามเตอร์ ต้องอยู่ south ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ไปขออนุญาตเฉลยข้อ B boy ลูก Reconstruction policy unnecessary hardship in former Confederate state นะครับ โอเคครับ ขอข้อนี้ข้อหนึ่งได้ไหม เป็น speech ของบารักโอบามาปี สองพันสิบเอ็ด รบกวนทุกคนดูหน่อยลูก รบกวนดูหน่อยค่ะไอริน ข้อสอบถามไอรินว่า อะไรที่ President Obama suggest government what should do to rebuild the U S middle class อะไรที่ควรจะแก้ไขให้ชนชั้นกลางในอเมริกา Now, just as there was in Teddy Roosevelt time, there is certain cloud in Washington who for the last few decades have said less are responsible to economic challenge with the same old tune. The market will take care of everything. They tell us if they just cut more regulations and cut more tax, especially for the wealthy, economy will grow stronger นะครับ โอเค แปลว่าอะไรเอ่ย สิ่งที่โอบามาต้องการที่จะ rebuild ให้ middle class middle มันพูดถึง middle class กับ wealth class กับชนชั้นสูง ชนชั้นรวย สิ่งที่บารักโอบามาอยากจะทำและต้องตอบในนี้คือ มี increase more tax retain economic growth rescue failing business นะครับ พี่คิดว่าคำตอบอยู่ตรง paragraph สุดท้ายครับเด็กๆ We simply cannot return to these brands of you are on your own economic. If we are serious about rebuilding the middle class in the country, we know that it's the result of strong economy. It results in the opportunity of the economy that invests to people in the future. We know it doesn't result นะครับ result in prosperity that enjoy few and fewer of citizen. ฟันธงนะครับ ข้อนี้กาไว้ได้เลยนะครับ เหยียบไว้ได้เลยนะครับ สิ่งที่นางพูดเป็นหลักและต้องการที่จะ encourage ให้ middle class ทำคือการ regulate economic activity ครับอ่ะทุกคนลองดูแล้วกัน เดี๋ยวพี่ไปทิ้งท้ายให้ทุกคนทำนะครับสำหรับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหน เพราะว่าหนึ่งงานพี่ไปเยอะด้วย แล้วก็ใครที่ติดตามอยู่ก็จะรู้นะครับ เดี๋ยวถ้าพี่ไม่ได้อัปเดตก็รบกวนไป sub ใน อินสตาแกรมพี่ไปนะครับ หรือว่าในเพจก็ได้นะครับ หรือว่าใน TikTok ก็ได้นะครับ ก็มีทุกช่องทาง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบางทีเป็นข้อสอบสั้นๆ พี่ไปแบบไม่ได้ plan การทำคลิป ทุกคนก็จะได้เข้าไปเห็นเลยนะครับ กด sub ไว้แล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะลูก สวัสดีครับ